วันที่ 9 ตุลาเหรอ
19
19 ตุลา
เสาร์แรกก็คือออกพรรษาเสาร์แรกเราก็ทอดเลย
เราไม่อยู่หรอกรีบทอดโลกนี้ไม่แน่นอน
ครับ
ไม่รู้จะได้ทอดไม่ทอดก็ไม่รู้นะ ไหนจะภัยธรรมชาติไหนจะโรคระบาดไหนจะมนุษย์จะฆ่ากัน ไหนจะบ่อนเนี่ยบอกเกอตลอดนี่เห็นไหมทั่วโลก
โอ้โห
รีบๆไปเถอะจะไปไหนอยู่ถ้ำเนี่ย
ครับ
คนอยู่ถ้ำคือคนมีบุญไง
อืม
อ้าวไม่ต้องทำงานมันมีเงินอยู่แล้วไม่มีบุญได้ยังไงเนาะ คนอื่นเขาอยู่ข้างนอกเขาไม่ทำเขาจะได้กินไหม ไม่ได้กินนะนอกจากรวยกันเอง คุณต้องทำมาหากินไง <laughs> มาอยู่นี่ไม่ต้องทำมาหากินขอให้สวดมนต์กินน้ำสวดมนต์อย่างเดียวท่านก็มีกินแล้วอ่ะไม่ต้องกินมากวันละ ครั้งก็พอแล้ว เคลื่อนไหวน้อยไม่ได้แบกหามอะไร ใช่ไหมทุก
ครับ
โอ้ถ้าเป็นหลวงตาเนี่ยยึดเลย เวลาตายเขาเผาไม่เสร็จยึดเลย ไม่ไปไหน อ้าวได้เวลายัง
ครับสุดเลยไหมครับ
เหลือกี่นาทีเอามีใครจะถาม พรุ่งนี้ก็อยู่เอาไว้พรุ่งนี้ก็ได้ พรุ่งนี้ก็อยู่พรุ่งนี้วันที่19ใช่ไหม
ครับ
20ก็อยู่
ครับ
21เข้าพรรษาไหม
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
22ก็อยู่ เข้าแล้วก็ออกไง
ครับ ก็เข้าใหม่แล้วก็ออกใหม่
ใช่ หายใจเข้าลึก เรามาบันทึก สายใยจักรพรรดิ เรามาห่างจากความรู้สึกไม่ดี เรามาฝึก เตรียมตัวเวียนว่ายตายเกิด เรามาฝึกเพื่อ ถนอมอายุเราไว้ เข้าใจไหม เรามาฝึกเพื่อห่างจากโลก โลกทั้งหลายโลกที่มันกินค่าเราเนี่ย มีประโยชน์มากนะ นึกถึงหลวงพ่อนะ นึกถึงจักรพรรดิ น้อมมาที่เราเนี่ย กำหนดไปโลกธาตุเนี่ย กำหนดไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหลายตั้งแต่อดีตชาติจนปัจจุบัน อัญเชิญเทพพรหมทุกท่านทุกภพทุกภูมิโลกวิญญาณโอปปาติกาทั้งหมด ที่ยังเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏเนี่ย สวดจักรพรรดิพร้อมกับเราทั้งหลายทั่วโลกซึ่งมีรูปและนาม สวดสบายนะ ลองสวดแบบทั้งวันทั้งคืนนะ พุทธัง ชีวิ
ตังเม ปูเช มิ ธัมมังชีวิตังเม ปู เช มิ สังฆ สังชีวิตังเมปูเชมิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครู อุปัชฌาย์อาจาริย คุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขา คุณังวันทามิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุ ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุ ติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุ ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ต ติยัมปิสังฆังสรณัง คัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวรมณีสิ กขาปะทังสมาธิยามิ อาพรหมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ สุราเม รยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิ มานิปัญจ สิกขาปะทานิ สมาธิยามิ อิมานิปัญจ สิกขาปะทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจ สิกขาปะทานิ สมาธิยามิ สี เลนะสุขติงยันติ สี เลนะโภคสัมปทา สี เล นะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนานังกโรมิ ธัมมังอาราธนานังกโรมิ สังฆังอาราธนานังกโรมิ นะโม โพธิสัตโต อา คันติมายาอิติภะคะ วา นะโม โพธิสัตโต อาคันติมายาอิติภะคะวา นะโม โพธิสัตโต อาคันติมายาอิติภะคะวา นะโม โพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโม โพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโม โพธิสัตโต พรหมปัญโย โย โทโส โมหจิตเต นะพุทธัสสมิงปาปะกะโต มายา ขมัทเม กาตังโท สังสัพพะปะปังวินาศสันตุ โย โท โส โมหจิตเต นะธัมมัสสมิงปาปะกะโต มายาขมัทเม กาตังโท สังสัพพะปะปังวินาศสันตุ โย โท โส โมหจิตเต นะสังฆสมิงปา ปะกะโต มายาขมัทเม กา ตังโทสังสัพพะปะปังวินาศสันตุ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ ปูชา ธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะตาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันตัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันตัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันตัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีน พรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาทิทานังวารังคันตัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาทิทานังวารังคันตัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาทิทานังวารังคันตัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พ พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเช